I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness.
กราบสวัสดีพี่ๆน้องเพื่อนทุกท่านนะครับพบกับผม sian p อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับทีเด็ดสี่คู่เน้นๆนะครับที่วิเคราะห์กันมานะครับผมก็เดี๋ยวมารอชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นบอลแบบเขาเรียกว่าอะไรบอลแบบเบาๆนะครับเผาหัวเบาๆนะครับ ก่อนที่จะพรุ่งนี้ที่บอลนี้ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดูสี่คู่นะครับ แต่ว่าขอไปที่เมื่อวานก่อนนะครับที่ให้ไปสี่คู่ก็จะเป็นคู่แรกเนี่ยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ รองวูฟแฮมตันนะครับวูฟแฮมตันก็เอาชนะแมนยูได้ไปหนึ่งลูกนะครับผม ส่วนทางด้านของคู่ที่สองเนี่ยลาลิก้าสเปนนะครับวางเบียร์เรอันนะครับเบียร์เรอันก็ชนะเรบันเต้ไปห้าต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านของคู่ที่สามเนี่ย เอ่อรองโอซาซูน่านะครับปรากฏว่าโอซาซูน่าเนี่ยโดนแอดมินเบายิงไปถึงสามลูกครับสกอร์ก็เป็นหนึ่งต่อสามนะครับส่วนทางด้านของ คู่สุดท้ายเนี่ยวางเซบีย่านะครับเซบีย่าก็บุกเอาชนะคาดิสได้หนึ่งลูกนะครับผม ก็วันนี้มาดูนะครับสี่คู่เน้นๆนะครับว่าจะให้อะไรบ้างนะครับผม ก็ไปที่คู่แรกนะครับโกปา เดล เรย์นะครับบอลถ้วยของสเปนนะครับปอนเฟราดิน่านะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอสปันยอนนะครับผม ก็ฟอร์มห้าหลังสุดของทั้งสองทีมเนี่ยในด้านของปอนเฟราดิน่าเนี่ย <coughs> ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเรอัลโอเบโดไปสองลูกนะครับในศึกเซกุนด้านะครับ ของเอสปันยอนเนี่ยชนะสามแพ้สองครับนัดล่าสุดก็ชนะวาเลนเซียไป สองหนึ่ง ในบอลลาลิก้าสเปนนะครับผม ก็เรียกได้ว่าสถานะอาจจะต่างกันนะครับสำหรับทั้งสองทีมนี้แต่ว่าเอสปันยอนเนี่ยก็จะประมาทปอนเฟราดิน่าไม่ได้นะครับ เนื่องจากเวลานี้บินสูงถึงอันดับห้าของเซกุนด้าเลยนะครับ อีกทั้งสถิติในบ้านนี่แข็งแกร่งมากนะครับโดยแพ้คาบ้านครั้งเดียวนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะครับประกอบกับเอสปันยอนเนี่ยพักตัวหลักเกือบครึ่งนะครับก็คงกินเจ้าถิ่นยากหน่อยนะครับ อย่างรอบก่อนเนี่ยปรากฏว่าเอสปันยอนเนี่ยหืดจับมากนะครับกว่าจะผ่านทีมดิวิชั่นสี่มาได้เนี่ยจึงไม่แปลกหากจะเจอวันที่ยากลำบากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นบอลถ้วยเนี่ยไม่มีอะไรง่ายครับซึ่งทีมใหญ่ๆผ่านเข้ามาแบบหืดขึ้นคอทั้งนั้นนะครับ ราคาปปมองจากสถานการณ์และฟอร์มเนี่ยเลือกเชียร์บอลรองน่าจะดีกว่านะครับฉะนั้นเกมนี้ลองปอนเฟราดิน่ารวย ก็คู่ที่สองนะครับไปกันที่เฟร้นช์คัพนะครับบอลถ้วยของฝรั่งเศสนะครับลองนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลนะครับผม ก็ฟอร์มห้าหลังสุดของ ลองเนี่ยก็ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับนัดล่าสุดก็แพ้ให้นีสไปหนึ่งต่อสองนะครับผมส่วนทางด้านของลีลเนี่ยชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะบอกโดไปสามต่อสองนะครับผม ก็ล็องส์นี่ปีนี้ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อันดับอยู่ครึ่งบนของตารางมาตลอดนะครับ แม้สองเกมหลังจะแพ้มาแต่คะแนนก็ยังตามพื้นที่แชมเปี้ยนลีกไม่ห่างแค่ห้าคะแนนเท่านั้นนะครับ ส่วนด้านลีลเนี่ยปีนี้เริ่มต้นได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยฟอร์มดีขึ้นตามลำดับนะครับ รวมแล้ว สิบเอ็ด นัดแล้วที่ไม่แพ้ทุกรายการเลยนะครับผม เกมนี้น่าจะมาสู้ได้อย่างสนุกนะครับ ทีมเยือนเนี่ยขาดกองหน้าตัวเก่งทั้งยิลมาร์ ดาวิดนะครับ ในขณะที่อิโคเน่ก็ย้ายออกไปนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ตามฟอร์มนี่ลีลช่วงหลังทำได้เยี่ยมนะครับ เกมรับดูมีวินัยขึ้น น่าจะมีลุ้นไม่น้อยกว่าทีมเจ้าถิ่น เพื่อที่จะเข้ารอบ สิบหก ต่อไปอยู่นะครับผม ฉะนั้นเกมนี้วางลีลลุยรวย ก็คู่ที่สามนะครับผม เป็นทางด้านของ บอล อังกฤษจอห์นสโตนเพนโทฟี่นะครับผม เป็นทางด้านของครูนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของร็อตเธอร์แฮมนะครับผม ก็ฟอร์มห้านัดหลังสุด ของครูนะครับ ก็ชนะไปสี่เสมอหนึ่งครับ นัดล่าสุดก็ชนะดอนคาสเตอร์ไปสองต่อศูนย์นะครับ ส่วนทางด้านของร็อตเธอร์แฮมเนี่ย ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็เสมอเสมอกับพอลเวตไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผม ก็เรียกได้ว่าเดินทางมาถึงรอบสามกันแล้วนะครับ กับรายการลีกโทฟี่นะครับ ซึ่งเกมนี้จะเป็นการโคจรมาเจอกันเองของทีมตัวแทนจากลีกวันนะครับ โดยครูลองบวยจะได้สิทธิ์เปิดบ้านรับจ่าฝูงอย่างร็อตเธอร์แฮมนะครับ ซึ่งเกมนี้เรทราคาบอลเปิดมาให้ร็อตเธอร์แฮมต่อหนึ่งลูกนะครับ เกมนี้แนะนำให้ต่อร็อตเธอร์แฮมดีกว่านะครับ ว่ากันตามศักยภาพแล้วพวกเขาเหนือกว่าเยอะนะครับ คงไม่มีคงไม่มีปัญหาในเรื่องการเช็คบิลอย่างแน่นอนนะครับผม line up ล่วงหน้าที่ออกมาร็อตเธอร์แฮมก็ใส่ตัวจริงมาแทบทั้งหมดนะครับ น่าจะจัดการกับเจ้าถิ่นได้ชัวร์นะครับ แถมครูนี่ก็ยังมีภารกิจหนีตกชั้นให้ต้องกังวลอีกนะครับ ท่าทางนี่ดูทรงว่าน่าจะต้องทิ้งบอลถ้วยเพื่อไปลุ้นอยู่รอดมากกว่านะครับผม ฉะนั้นเกมนี้ต่อร็อตเธอร์แฮมนะครับสบายใจรวย ก็คู่ที่สี่นะครับอยู่ก็อยู่ที่ลีกโทฟี่อยู่นะครับ ซัตตันยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคเชสเตอร์นะครับผม ก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดของซัตตันยูไนเต็ดเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ นัดล่าสุดก็ชนะเอ็กเซเตอร์ไปสองต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านของโคเชสเตอร์เนี่ย ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดนะครับผม นัดล่าสุดก็แพ้กับคอวิทาวไปหนึ่งต่อสามนะครับผม ก็ซัตตันยูไนเต็ดนี่อยู่ในฟอร์มที่ดีกว่านะครับ พวกเขาเนี่ยชนะทั้งสี่เกมที่ลงเล่นรายการนี้นะครับ ขณะที่ในลีกสองเกมหลังก็ชนะได้ทั้งสองนัดนะครับ ในถิ่นก็ทำได้เยี่ยมเช่นกันนะครับ ทุกรายการชนะห้าในหกนัดหลังนะครับ ส่วนทางด้านของโคเชสเตอร์เนี่ย ที่ทุกรายการเนี่ยแพ้สามในสี่นัดหลังครับ ไม่น่าจะต้านเจ้าบ้านอยู่นะครับผม ฉะนั้นเกมนี้ขอใส่ซัตตันยูไนเต็ดรวย ก็สี่คู่ที่ให้ไปวันนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์ให้เพื่อนได้ ทำการวิจารณญาณในการรับฟังนะครับผม ก็สำหรับคนไหนที่สนใจก็กดติดตามก็ได้นะครับ หรือว่า แอดไลน์มาได้ที่ เอส แอล บี เอส สามสิบ นะครับ หรือว่ากดคลิกได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ทีเด็ดหนึ่งตัวที่มั่นใจ พออยู่สมควรมีให้ทุกวันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกัน พรุ่งนี้นะครับวันที่ห้ามีบอลเยอะอยู่พอสมควรนะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับดูแลรักษากันตัวเองกันด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ลุยรับทรัพย์ไปดี